สนับสนุนโดยใหม่ Isuzu Mu X
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองนะคะสำหรับช่วงนี้คือ On the Tee และ On the Green นั่นเองเทคนิคดีๆ รออยู่เพียบเลยเลยค่ะสำหรับ On the Tee วันนี้เป็นของใครครับปนพ
ครับวันนี้ On On the Tee เนี่ยเป็นคิวของโปรเบนอภิชาติกมลธรรมณระนองนะโดย
ค่ะ โอ้โหมานามสกุลเต็มเลย
แหมเต็มเลยนะ ซึ่งโปรเบนเนี่ยให้ชื่อตอนนะชื่อตอนของแกเนี่ยไม่ธรรมดานะ
<laughs> ค่ะ
over and under อืม
อะไรอีกแล้ววะ over and under
อะไรอีกแล้วปรับปรับแสงกล้องหรือเปล่าแสง
เออ นั่นน่ะสิแสงเยอะไปแสงน้อยไปหรือยังไงโอ้
<laughs> เออใช่ไหม
งงจริงๆอ่ะ
ต้องไปติดตาม
ใช่ค่ะแล้ว on the green ล่ะคะ
นะครับ On On the Green เนี่ยเป็นคิวของโปรเชนนะสหรัฐมณิตยกุลนะก็ให้ชื่อตอนดูเป็นแบบอืม
ค่ะ
น่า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 ค้นหาคุ้ม
ยังไงอะ
ให้ตอนชื่อว่าคุ้มค่ากับการซ้อม
คุ้มค่ากับการซ้อม
เออ มันยังไงล่ะ
เหมือนจะเป็นคุณครูมาสอนอะไรสักอย่างอะเอาเป็นว่าถ้าสงสัยนะคะว่า
ใช่ไหม อืม
on the tee และ on the green คืออะไรยังไงไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ช่วง On the Tee ในวันนี้ผมอยู่ที่สนาม Drive Golf All Star นะครับวันนี้ผมอยู่กับโปรเบนอภิชาติกมลธรรมณระนอง วันนี้ในเรื่องของการตีไกลการเพิ่มระยะเนี่ยโปรเบนมีอะไรมาแนะนำแฟนๆรายการ Club eighteen บ้างครับ
วันนี้มีชื่อตอนก่อน ชื่อตอนครับคือ over and under
อือหือ over under ชื่อก็น่าสนใจแล้วเหมือนผมนึกถึงอะไรนะเป็นการถ่ายภาพนะเออแสง
ใช่ ใช่ครับ ต้อง
over ไปแสง under ไปเกี่ยวไหมไม่ใช่เหรอฮะ
ไม่ใช่ <laughs> อันนี้คือต้องใช้อุปกรณ์อย่างหนึ่งฮะ
อ่ามัน
ก็คือที่โปรนบถืออยู่
ที่โปรเบนฝาให้ผมถืออยู่นี่นี่เอง
ใช่
อ่ะอุปกรณ์ชิ้นนี้เอามาทำอะไรได้บ้าง
ซึ่งอันเนี้ย เอาไว้แก้ อาการตีคร่อม
อืม อืมก็คือคร่อมมาจากด้านนอก
ใช่ครับก็ก็คือตีตอนที่
อืม
downswing มานอกเข้าในถูกไหมครับ
ครับ อืม
มันแก้ได้อย่างคือการที่สวิง backswing เนี่ยเข้าข้างในมากเกินไป
อ๋องั้นเดี๋ยวผมถือให้โปรเบนก่อนอ่ะอ่ะ
ได้ครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็คือจะเป็นโฟมสำหรับว่ายน้ำ
ครับ
นะครับจะเป็นแท่งยาวๆ
อืม
เพื่อกันเวลาที่เราตีโดนเนี่ยจะได้ไม่เจ็บ
อืม
ถ้าเราใช้ไม้อะไรเงี้ยอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้
อืม หรือไม้พังได้
ใช่ไม้พังไม้หักได้ครับ
อืมโอเคนะครับ
ก็คือใช้เป็นโฟมแทน
อ่ะแล้วเวลาผมถือเนี่ยผมต้องถือในแนวไหนครับ
เวลาถือเนี่ยถือแนวที่ตอนที่คนจดเนี่ย
อืม
ให้ถือตรงแนวมือใช่ครับ
เดี๋ยวผมถือแล้วก็ให้โฟมเนี้ยอยู่ตรงแนวมือ
ถือตรงแนว อยู่ตรงแนวมือใช่ แต่ไม่ต้องชิดมือนะครับอยู่ประมาณข้างๆก็ได้
โอเค อ่ะ ได้อ่ะอย่างนี้เราทำไงต่อครับ
ใช่เสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ย คนที่ต้องการจะแก้คือคนที่ตีถูกไหมครับเวลาที่เราขึ้นเนี่ย
ครับ
ถ้าเราขึ้นข้างในมากเกินไปเนี่ย
อืม อืม
มันจะกลายเป็น loop ตอนที่ outside ก็คือ
อ
outside ลงมา
ืมเป็นลูปตีคร่อมโอเค
นะครับ วิธีแก้คือว่าขึ้นเนี่ยห้ามโดนโฟม
ครับ อืม
ให้ขึ้น over
ครับ
over โฟมนี้
ก็คืออยู่ข้างอยู่ข้างบน
ให้อยู่ข้างนอก
อืม
อ่า อยู่ข้าง ข้างบน
อืมข้างบน
หลังจากนั้นก็คือตอนที่ลงเนี่ย ตอนที่ downswing ลงมาเนี่ย ให้ลงมาจากข้างในข้างในแนวโฟม
อ๋อโอเค คือตอนขึ้นเนี่ยให้ให้ให้อยู่ในด้านที่ห่างตัวเรา
ด้านนอกเราใช่ครับ
แต่ว่าตอนลงให้อยู่ด้านใกล้ตัวเรา
ให้อยู่ด้านใกล้ตัวเรามากกว่าใช่ครับเพราะถ้าเป็น loop ก็คือถ้าสมมติขึ้นโดนโดนโฟมก็แปลว่าขึ้นจากข้างในเกินไป
อ๋อ โอเคเพราะฉะนั้นลูป อืม ครับ อืม
พอตอนลงมาก็คือโดนคร่อมลงมาเนี่ยก็คือยังไงก็ต้องตีโดนโฟมแน่ๆ
อ๋อ ก็เป็นเทคนิคที่ สร้างความรู้สึกนะสำหรับคนที่ตีคร่อม
ใช่ก็คือเหมือนกับว่าให้ให้ backswing อยู่ในปลายเท้าแต่ตอนลงมาให้
ครับ
inside out ออกมา
อ๋อโอเค
แต่ก็ต้องระวังว่าคนที่ยืนถือเนี่ยอย่ายืนใกล้เกินไป
ครับ อืม อ๋อโอเค
ให้ยืนห่างๆก็ได้นะครับคือยื่นยื่นยื่นโฟมเนี่ยเข้าไปใกล้ๆได้แต่อย่าเอาตัวเข้าไปใกล้รัศมีของไม้โดยเฉพาะ driver เนี่ยอันตรายมากนะครับ
อืม อืม อ๋อ อันตรายมากนะ อืม
ต้องระวังนิดนึง ใช่ อันนี้สำหรับแก้การตีคร่อม
โดยเฉพาะเลย
ตี outside to in มากเกินไปครับ
อืมโอเคได้ครับนะก็ขอขอบคุณโปรเบนมากนะที่มาให้เทคนิคเรื่องของการตีไกล
ครับ
ด้วยการสร้าง loop over and under
over and under
นะครับวันนี้ก็ได้ความรู้กันไปนะครับ
ครับ
ทั้งหมดนี้คือช่วง On the Tee ของรายการ Club eighteen ครับ
ต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่วงของ On the Green วันนี้อยู่กับผมครับโปรเชนสหรัฐมานิตยกุล การซ้อมนะครับเป็นหนทางไปสู่ความสำเร็จในกอล์ฟและเป็นหัวใจสู่การไต่ระดับฝีมือของเราให้ดีขึ้นนะครับซึ่งความเข้าใจของหลายคนมาเข้าใจว่ายิ่งเราซ้อมเยอะเราก็จะยิ่งเก่งมากขึ้น นั่นก็เป็นความจริงนะครับแต่ไม่ใช่ความจริงทั้งหมดยิ่งคุณซ้อมเยอะแต่ภายใต้การซ้อมนั้นไม่ได้ผ่านกระบวนการคิดเพื่อต่อยอดในการทำซ้ำต่อให้คุณซ้อมไปร้อยลูกหรือพันลูกมันก็เป็นแค่การออกกำลังกายเท่านั้นวันนี้นะครับผมมีวิธีเพิ่มประสิทธิภาพง่ายๆในการซ้อมให้ทุกลูกที่เราเสียเงินตีออกไปมีความหมายต่อการพัฒนาสวิงก่อนอื่นนะครับผมจะขอแบ่งการซ้อมเป็นทั้งหมดสองหมวดดังนี้ครับหนึ่ง การซ้อมเพื่อปรับวงสวิง สอง การซ้อมเพื่อพัฒนาเกมเรามาเริ่มต้นกันที่การซ้อมเพื่อปรับวงสวิงนะครับหรือเป็นการซ้อมในช่วงแก้วงนั่นเองอย่างตัวผมเองนะครับก็มีหลายจุดที่ต้องการที่จะปรับเช่นเดียวกันนักกอล์ฟหลายๆคนนะครับรู้ข้อเสียของตัวเองดี แต่เมื่อพยายามไปปรับวงสวิงแล้วกลับแก้ไม่หายสักทีจริงๆแล้วนะครับในโลกของวงสวิงกอล์ฟไม่มีอะไรได้มาง่ายๆถ้าเราไม่ทุ่มเทแต่อีกสาเหตุหนึ่งนะครับนอกจากความพยายามนั่นก็คือเมื่อเราอยู่ในช่วงแก้วงหรือพยายามปรับวงเรามักปรับทุกอย่างไปพร้อมๆกันยกตัวอย่างเช่นนะครับเรากำลังแก้ไขวงสวิงในทั้งหมดห้าจุดเราก็มักจะพยายามทุ่มเทเวลาไปกับมันวันแล้ววันเล่าทั้งห้าจุดนั้นไปพร้อมๆกันแต่มันก็กลับไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลยนะครับไม่มีจุดไหนหายขาดเกมกอล์ฟก็ยิ่งไม่ก้าวหน้าไปอีกตามหลักแล้วนะครับการพัฒนาสวิงต่างๆต่อให้คุณมีจุดบกพร่องที่ต้องการแก้ไขมากเพียงใดแต่ผมแนะนำเลยนะครับให้คุณเลือกแก้มันทีละจุดเลือกจากสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับที่เป็นต้นตอของปัญหาค่อยๆแก้ไขจนเราหายขาดแล้วเราค่อยเริ่มไปแก้ไขในจุดต่อไป ที่การแก้ไขวงสวิงนะครับต้องทำทีละข้อก็เพราะว่าสมองของมนุษย์ไม่สามารถสั่งการให้เราสามารถคิดหรือปรับอะไรได้มากกว่าหนึ่งในวงสวิงที่เกิดขึ้นเพียงแค่เสี้ยววินาที วงสวิงกอล์ฟนะครับเกิดขึ้นมาเร็วมากแล้วก็จบไป เพราะฉะนั้นการที่เราจะสั่งให้มันทำงานในหลายๆอย่างพร้อมๆกัน นั่นถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลย อย่าลืมนะครับ ถ้าคุณอยู่ในช่วงปรับวงหรือแก้วง จงเลือกแก้ไขมันทีละจุด เลือกจากต้นเหตุสำคัญไปยังปลายเหตุ แต่ถ้าท่านผู้ชมนะครับไม่ได้อยู่ในช่วงปรับวงสวิง แต่ท่านผู้ชมกำลังอยู่ในช่วงการซ้อมเพื่อพัฒนาเกม ก็จะมาเข้าสู่ข้อสองของเราครับ การซ้อมเพื่อพัฒนาเกม หลายคนคิดว่าการซ้อมแบบนี้เราจะต้องพยายามซ้อมให้เยอะที่สุดเพื่อให้ร่างกายจดจำวงสวิง ในแง่หนึ่งก็ถูกครับ แต่ถ้าการซ้อมนั้นเน้นจำนวนเพียงอย่างเดียว ไม่ผ่านกระบวนการคิดหรือการไตร่ตรองถึงผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเลย การซ้อมนั้นก็จะไร้ซึ่งประโยชน์ไม่ต่างอะไรกับการออกกำลังกายยามว่างเท่านั้น การซ้อมเพื่อพัฒนาเกมนะครับ อย่างแรกที่สำคัญที่สุดที่เราควรทำก็คือ รู้จักเลือกซ้อมในจุดอ่อนของตัวเอง สิ่งที่นักกอล์ฟหลายคนเป็นก็คือมักซ้อมแต่สิ่งที่ตัวเองถนัดนะครับ เพราะการทำในสิ่งที่ถนัดย่อมรู้สึกดีกว่าการทำในสิ่งที่เราไม่ถนัดนั่นเองครับ ยกตัวอย่างเช่น บางคนไดรฟ์ดีอยู่แล้ว ก็มักจะซ้อมแต่ driver มากกว่าช็อตอื่นๆ แต่ก็ไม่แปลกนะครับ เพราะธรรมชาติของมนุษย์ มักรู้สึกดีกับสิ่งที่ตัวเองทำได้ดีมากกว่าการทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ถนัด แต่ในแง่ของการพัฒนาเกม ยิ่งเราทำสิ่งใดได้ดีแล้ว เราควรลดสัดส่วนมันลงไป เพื่อให้เวลากับสิ่งที่เรายังทำได้ไม่ดี หรือสูตรง่ายๆเลยก็คือ ซ้อมในสิ่งที่เป็นจุดอ่อนให้ได้อย่างน้อย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลืออีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เป็นการซ้อมในจุดอื่นๆ เพื่อรักษาจุดเด่นนั้นให้คงอยู่ หรือยกตัวอย่างง่ายของตัวผมก็ได้นะครับ ตัวผมเป็นคนที่ตีลูกต่ำกว่า หนึ่งร้อย หลาได้ไม่ค่อยดี ถ้าผมสั่งลูกกอล์ฟมา หนึ่งร้อย ลูกนะครับ ผมจะยอมซ้อมลูกที่ต่ำกว่าร้อยหลาอย่างน้อยถึง เจ็ดสิบห้า ลูกหรือมากกว่า ส่วนอีก ยี่สิบห้า ลูกที่เหลือนะครับ ก็เป็นการซ้อมในจุดอื่นๆ อย่างหัวไม้หรือเหล็กยาว utility ต่างๆ ขอย้ำนะครับ สองหลักง่ายๆก็คือ ถ้าท่านผู้ชมกำลังอยู่ในช่วงปรับวงสวิงหรือแก้วง จงแก้ไขข้อเสียในสวิงท่านทีละข้อให้หายขาด แล้วค่อยแก้ไขในข้อต่อไป ไม่มีช่างซ่อมคนไหนในโลกนะครับ สามารถแก้ไขหลายๆอย่างได้ในเวลาเดียวกัน ในวงสวิงก็เช่นเดียวกัน และสำหรับท่านนักกอล์ฟนะครับ ในอีกประเภทหนึ่งที่ไม่ต้องปรับวงอะไรแล้ว แต่ต้องการซ้อมเพื่อพัฒนาเกมให้ดีขึ้น ก็จงรู้จักและเลือกที่จะซ้อมในจุดอ่อนของท่านให้ได้มากกว่าจุดแข็ง อย่าลืมว่ากอล์ฟเก่งด้านเดียวไม่พอ แต่เราต้องรู้จักที่จะเก่งในหลายๆด้าน เราถึงจะทำสกอร์ที่ดีได้ ท่านผู้ชมครับ อย่าลืมนะครับว่าทุกครั้งที่เราตีลูกกอล์ฟออกไป เปรียบเสมือนเงินที่กระเด็นออกจากกระเป๋า แม้ในแต่ละลูกนะครับจะเป็นแค่เงินในหลักหน่วย แต่ถ้าเราซ้อมไปเรื่อยๆ จากหลักหน่วยมันจะกลายเป็นหลักพันหลักหมื่นได้โดยทันที อย่าโยนเงินเหล่านั้นให้เสียไปโดยเปล่าประโยชน์ จงใช้มันให้คุ้มค่าต่อผลลัพธ์ในวงสวิงและเกมกอล์ฟของคุณ
โอ้โหที่มาที่ไปเป็นอย่างนี้อ่ะยังไง
อืมโอ้นะ นะ
on the tee นะคะ สรุปกันสักรอบหนึ่ง
ใช่ on the tee นะโปรเบนก็มาให้
ค่ะ
drill ที่แก้อาการตีคร่อมลงมา ซึ่งถือว่าเป็นอาการยอดฮิตที่ทำให้เสียระยะนะ
ก็คือไปแย่งโฟมของเด็กที่เขากำลังฝึกว่ายน้ำมานั่นแหละ
อ่า ถูกต้องนะ ไปที่สระว่ายน้ำว่าดึงมาเลยไม่ใช่
<laughs> ซื้อเอาซื้อเอาไม่แพง
<laughs> นะ ซื้อเอานะครับนะก็ over and ก็คือ
ค่ะ
backswing ขึ้นไปนะให้ให้เลยโฟมไปทางด้านหน้าของตัวเรานะ
ค่ะ
แล้วตอน downswing ก็หลบโฟมมาทางด้านหลังแค่นั้นเองนะไม่มีอะไรมาก
อืมอันนี้ช่วยได้จริงๆใช่ไหมคะ
ก็ช่วยได้ครับ ถ้าเกิดอืม
อ่ะต้องลองฝึกดู
ถ้ามีปัญหานี้นะ
ค่ะอ่ะแล้วสำหรับ
อืม
on the green ล่ะคะ
นะ on the on the green นะโปรเชนก็บอกว่าการซ้อมเนี่ยเพื่อปรับวงสวิงเนี่ยนะ
อืม
ของโปรเชนมีกิมมิกนะบอกว่าคือการเน้นแก้ไขทีละจุดให้หายขาด แล้วก็ค่อยไปแก้ไขในจุดต่อๆไปไม่ใช่แก้ไขทีละหลายๆจุดพร้อมกันเหมือนจับปลาหลายมืออ่ะ
อ๋อโฟกัสไปทีละจุดแก้ให้มันจุดแรกผ่านก่อน
อ่าใช่
จุดที่สองผ่านไปอะไรอย่างนี้เนาะ
อืม ใช่ คือเวลาซ้อมต้องต้องบอกต้องคิดในใจแล้วเราจะทำอะไรอะถ้าซ้อมก็ต้องทีทีละจุดนะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าซ้อมเพื่อพัฒนาเกมเนี่ยกิมมิคของโปรเชนก็คือว่าเลือกซ้อมในจุดอ่อนเนี่ยให้ได้
อืม
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์อย่าซ้อมแต่ลูกที่ตัวเองถนัดนักกอล์ฟบางคนเวลาไปซ้อม ชอบซ้อมลูกที่ตัวเองดีได้ดีอยู่แล้วมันสนุกไง
ค่ะ อื มตีได้ไง
เออ <laughs> ตีได้
ตีแล้วได้ก็สนุกอยู่นั่นแหละ
อ่า
แต่ไอ้ที่ไม่ได้ก็ไม่ได้เหมือนเดิม ไม่ได้ช่วยอะไรขึ้นมาเลยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
นั่นนะใช่ไหมอืม ก็ต้องซ้อมจุดอ่อนของเรานะ
อ่าอ่ะเอาเป็นว่าทั้งสองเทคนิคนี้นะคะ
ประมาณนี้
ดีแน่นอนลองไปฝึกดูนะคะ แล้วก็รับรองว่าวงสวิงของคุณดีขึ้นแน่ๆค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงนี้พักเบรกกันก่อนนะคะ ช่วงหน้ามีอะไรดีๆมาฝากต้องรอดูค่ะ